ทะเลอะไร
ทะเลน้ำจืด
ไปชิมดิจืดที่ไหนอะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
วันนี้เรามาทานชาบูกันนะคะ มาทานชาบูที่ทะเล ทะเลอะไร
ทะเลน้ำจืด
ไปชิมดิจืดที่ไหนอะ ค่ะ นี่ด้วยนะคะ เนี่ยเรามากินเก๊กฮวยเหรอ ใส่ไป โอ้จัดสวยมากเลยอ่ะ ดูน้ำจิ้มก็น่าทาน อันนี้ข้าวกระเทียมเนี่ย จะดูคุณชาย คุณชาย คุณชายมาทานชาบูกันเร็ว ทานชาบูค่ะ มาทานชาบูไหมคะ
น้องพัวค่ะสวัสดีค่ะน้องพัวค่ะ
จะสวยได้ทุกเวลาไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันทำใจพี่ละลายทำชายหันมองไปตามกัน ผิดหวังมากี่ครั้งให้เธอโปรดลืมระวังมัน จะยินดีมากครับถ้าพี่มีหนูเป็นรางวัล จะสวยแซ่บอย่างกับปูไปรยา สวยประดุจดาวแม้จะอยู่ไกลตา แค่เพียงมีคนในใจไม่อาจนำกายมากลองผมทำได้เพียงแค่มองนึกคะนองคนเศษกลอน ไม่มีพระเวทเป็นพระคเนศมาเสกทองไม่ใช่พระเอกเป็นแค่พระดองไม่คิดนั่นกลองดกมีแต่กลอนรักกล่อมคุณนอนพักลงบนตักโปรดตระหนักว่าจาว่าผมจะรักไม่สิ้นลมพ้นกายามีแค่บางคำคุณอาจได้ยินเกือบทุกวันผมอาจบอกคุณเป็นประจำหรือใครมาหลอกไม่มีใครบอกเป็นประกันไม่มีคำปลอบเป็นรางวัล ไม่ได้ตั้งใจให้คุณระแวงแค่สังคมคือการแสดงถ้าเสียคุณและใครจะแทน
และถามว่าจริงปากเธอนั้นมียามันหรือเปล่าฉันจะเอามาจอสะพานความรักระหว่างเรา
หม่ำเท่งโหน่ง Channel